ก่อนชมนั้น เพียงแค่กดคนละหนึ่งไลค์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีคอหลอนทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้มาเจอเหตุการณ์แปลกๆชวนขนหัวลุกอีกเช่นเคย ถ้าพร้อม และเรามาเริ่มกันได้เลยครับ นาทีระทึกชวนขนหัวลุก ที่บ้านหลังหนึ่งในมาเลเซีย ปรากฏมีเสียงเคาะประตูดังโป๊ะๆอยู่หลายครั้ง ก่อนจะมีเสียงขูดขีด คล้ายกับเล็บขูดขีดบริเวณหน้าต่าง ที่เป็นกระจกใส อย่างที่เพื่อนๆเห็นครับ ปรากฏรอยมือขนาดใหญ่ ยังไม่มีสรุปนะครับว่ามือดังกล่าวเป็นมืออะไร ทั้งที่มือทั้งสองแตะบริเวณหน้าต่าง หลอนมากเลยทีเดียว แล้วประตูใครเคาะเสียงดังโป๊ะๆเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรอย่าลืมบอกด้วย นาทีระทึกจากกล้อง วงจรปิดนี้
Rekaman C C T V ini merekam kejadian aneh di sebuah restoran, di mana memperlihatkan seorang pelayan yang terlihat tidak memiliki kepala.
อย่างที่เพื่อนๆ เห็นแหละครับ เมื่อพนักงานคนหนึ่งเดินมาไปส่งอาหาร ปรากฏว่าหัวเขาหาย นาทีหลอน ในร้านอาหารแห่งหนึ่งที่แสดงให้เห็นพนักงานหัว หาย
Seperti yang kalian lihat, seorang pelayan yang tampak tak memiliki kepala sedang berjalan di koridor dan orang-orang yang melihat rekaman kejadian aneh itu berteriak ketakutan. Si Pongga menjelaskan bahwa kejadian ini terjadi.
เป็นเหตุระทึกในร้านอาหารแห่งหนึ่ง เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไร เหล่าคนที่ดูคลิปในกล้องวงจรปิด ต่างร้องด้วยความหวาดกลัว พนักงานชายคนนั้นยังไม่รู้ตัวครับ เขาเดินไปส่งอาหารตามปกติ บอกด้วยเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไร เหตุการณ์ดังกล่าว บางคนก็ว่านี่ถ้าเป็นเรื่องจริงน่ากลัวสุดๆ
Rekaman C C T V ini merekam kejadian aneh di sebuah restoran, di mana memperlihatkan seorang pelayan yang terlihat tidak memiliki kepala.
คลิปถ่ายติดบางสิ่งบางอย่างในช่วงเวลากลางคืน จากกล้องวงจรปิดที่บ้านหลังหนึ่ง ต่างเชื่อว่าเป็นผี ขอส่วนบุญอะไรแบบนี้ อย่างที่เพื่อนๆเห็นครับ เป็นร่างสีขาวนั่งท้ายมอเตอร์ไซค์ของชายคนหนึ่ง ประมาณตีหนึ่ง ที่กำลังขับผ่านในเวลากลางคืน เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ต่างเชื่อว่าเป็นผีโพจอง ระหว่างโพจอง หรือว่านี่เป็นคนแต่งตัวผี ก็บอกกันได้เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรนาทีระทึกของศพคนไข้ที่ฟื้นคืนชีพในโรงพยาบาล บนเตียงชันสูตร ดูเหมือนเจ้าหน้าที่ทิ้งไว้หลังชันสูตรเสร็จ ยังไม่ได้ไปเก็บในห้องแช่เย็น จู่ๆศพดังกล่าวฟื้นขึ้น ก่อนลุกขึ้นจากเตียงดังกล่าว ลองสังเกตดูดีๆนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นครับ น่ากลัวมากเลยทีเดียว คนตายคืนชีพ เหตุการณ์แบบนี้ ใช่ว่าจะเกิดขึ้นไม่ได้ เกิดขึ้นหลายครั้งแล้วครับ บ้างเป็นข่าวและมีอีกมากมายที่ไม่ได้เป็นข่าว เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมบอกด้วย นาทีระทึกของรถกู้ภัย จู่ๆถอยหลังกลับเอง ช่วงเวลากลางคืน โดยไม่มีใครอยู่ในรถดังกล่าว จู่ๆถอยหลังเอง ซึ่งถูกจับภาพโดยกล้องวงจรปิด แปลกมากเลยทีเดียว โดยไม่มีใครบังคับรถดังกล่าว เหมือนจู่ๆใส่เกียร์ถอยหลังกลับได้เอง ทั้งๆที่เครื่องดับอยู่เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมบอกด้วยนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนฮาโลวีน ที่บ้านหลังหนึ่งประมาณสัปดาห์ที่แล้ว ปรากฏหัวปริศนาอยู่ภายในบ้าน กับลำตัวครึ่งท่อน หน้าซีดขาว วนเวียนไปมาอยู่ในบ้านชายคนนี้ โดยที่เขาก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร กล้องวงจรปิดจับภาพได้อย่างชัดเจนมาก เพื่อนๆลองสังเกตดูดีๆนะครับ ผีหรือเปล่า มีหลายคอมเมนต์เลยทีเดียว ต่างส่งอีโมจิตกใจ เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้อย่าลืมบอกด้วยนะครับ
Yang terlihat tidak memiliki kepala.